มาดูเรื่องราวของแบดมินตันกันหน่อยครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับ เจ้าวิวกุลวุฒิก็ผลงานเนี่ยดีเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปแพ้ในช่วงท้ายเกมครับทำให้แพ้วิกเตอร์อักเซลเซ่นไปในศึกเดนมาร์กโอเพ่นครับ การแข่งขันแบดมินตันนะครับระดับ World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับรายการเดนมาร์กโอเพ่นชิงเงินกว่า เก้าแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านบาทครับแข่งขันกันที่เมืองโอเดนเซ่ประเทศเดนมาร์กนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับซึ่งมีนักกีฬาไทยเนี่ยลงสนามเพียงแค่คนเดียว ก็คือประเภทชายเดี่ยวครับเจ้าวิวกุลวุฒิมือวางอันดับสามของรายการและเป็นมือสามของโลกครับลงสนามเจอกับเจ้าถิ่นนะครับอย่างวิกเตอร์อักเซลเซ่นซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วแปดครั้งแล้วก็เป็นวิกเตอร์เนี่ยชนะได้ทั้งหมดเลยถ้าใครจำกันได้ล่าสุดเนี่ยเจอกันในรอบชิงเหรียญทองในศึกโอลิมปิกเกมนะฮะซึ่งวิวก็ได้เหรียญเงินมาก็แพ้วิกเตอร์นี่แหละนะครับเกมนี้ครับวิวเนี่ยออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงครับแม้ว่าจะถูกแซงในช่วงเกมแรกไปบ้างแต่ก็เร่งเครื่องกลับมาเก็บแต้มรวดเลยนะเล่นได้เฉียบคมกว่าแล้วก็เอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เกมครับ แต่ว่าเกมที่สองเนี่ยวิกเตอร์ก็แก้เกมได้อย่างเฉียบขาดครับใช้ลูกตบแล้วก็การควบคุมจังหวะทำแต้มต่อเนื่องทำให้เอาชนะคืนไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ครับตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เกมเกมที่สามเกมตัดสินครับทั้งคู่ก็เล่นได้อย่างสูสีมีช่วงที่วิวทำแต้มขึ้นนำด้วยนะแต่ว่าท้ายเกมเนี่ยวิกเตอร์ก็อาศัยความนิ่งแล้วก็จังหวะเข้าทำที่เฉียบคมกว่าทำให้ปิดเกมที่สามเนี่ยด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด นะครับถือว่าวิวก็แพ้ไปเฉียดฉิวเลยครับ หนึ่งต่อสอง เกมสกอร์เนี่ย ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ครับ สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้เจ้าวิวก็จอดเพียงแค่รอบแปดคนสุดท้ายในศึกเดนมาร์กโอเพ่น ก็ถือว่าน่าเสียดายครับแต่ว่าถ้าดูจากสถิติเนี่ยเราก็เจอวิกเตอร์มาบ่อยนะ
ค่ะ
แต่ก็โอ้โหโดนวิกเตอร์ทุกครั้งเลยครับ
อืม
ด้วยรูปร่างแล้วก็ด้วยอาจจะแพ้ทางกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเกมนี้วิวก็สู้ได้ดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวิกเตอร์เนี่ยก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วยนะสุดท้ายก็เป็นวิวของเราที่ตกรอบไปนะครับโปรแกรมถัดไปของนักแบดมินตันไทยนะครับจะไปแข่งขันที่ทางด้านของประเทศฝรั่งเศสครับในรายการ
อืม
French Open ซึ่งเป็นรายการระดับ World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก ตุลาคมนะฮะในเรียกว่าสัปดาห์หน้านี้เลยก็เดี๋ยวรอเชียร์นักแบดมินตันไทยกันต่อได้ในรายการที่ฝรั่งเศสนะครับ